You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go.
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมเฮียแบนนะฮะสล็อตแตกหนักนะฮะโอ้โหชื่อนี้การันตีแน่นอนครับเต็มเป๋าไม่เจอเสียงผมหลายวันนะฮะน่าจะหายคิดถึงกันบ้างนะ เอ้ยน่าจะคิดถึงแม่ไม่ได้หายโอเคครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกมใหม่ล่าสุดค่าย PG นะครับ SongkranSplash นะครับ โอ้โหเทศกาลสงกรานต์ใกล้เข้ามาแล้วลองดูครับวันนี้ผมมาทุนมา500นะฮะผมขอเล่นสัก bet 5แล้วกันนะ auto 30หมุนเหมือนเดิมครับไปลุย เกมนี้ผมเพิ่งเคยเข้ามาเล่นครั้งแรกเนี่ย scatter เขาเข้ากี่ตัวไม่รู้แต่น่าจะ3ตัวนะจาก5แถวน่าจะเข้า3ตัวหรือ3แหละ3แหละ อ้าวมาแล้ว เฮ้ย เกมใหม่เขาบอกจะแจกดีนะผมเพิ่งมาเคยเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ ช่วยผมดูนิดนึง โอเค การคูณเขาคูณยังไงเนี่ยผมยังดูไม่ออกเลยอ๋อ เขาคูณไปข้างบนครับ โอเคเลยโอ้โหมาดิ เต็มหน้าจอคูณ10สวย แม่มาแถว3สวยครับ โอ้คูณเพิ่มไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม อุ้ยได้อยู่นะเนี่ย เอ้ยโอ้โหแล้วเขาคูณค้างด้วย โอ้โห เรียบร้อย สวยงาม โอ้ยกิ่งมา23แล้วโอ้โหแจ๋วเลย เอาละครับเอาละครับ โอ้โหสวยงามครับมาแล้วครับก้อนโต สุดยอดสุดยอด นี่แหละครับผมเกมใหม่ PG นะครับ SongkranSplash นะฮะโอ้โห แจ๋วเลยยังไงนะผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเฮียแบนสล็อตแตกหนักนะฮะเฮียแบน GMZ V3 เฮียแบน GMZ168V1 นะฮะ โอ้3ช่องทางนี้ตอนนี้นะครับที่ผมติดตามผมได้อยู่นะฮะ แจ๋วเลยผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะฮะหายไปหลายวันครับเจ็บคอไม่ค่อยสบายครับ วันนี้เลยจัดเกมใหม่เลย โอ้โหเห็นเขาบอกแตกหนักแตกดีเหลือเกิน ลองดู
ต้องอย่างนั้น
ต้องอย่างนั้น มาแล้วครับ แจ๋วเลยโอ้โห ส่งมา super mega
สุดๆไปเลย
สุดๆไปเลยนะโอ้โห เป็นเกมแรกนะที่เขาพูดภาษาไทยนะเพราะว่ามันเป็นเกมของสงกรานต์เป็นของประเทศเรานะฮะถือว่าโอเคเลย ลุยกันต่อครับ อุ้ยยูนิคอร์นเต็มโอ้โหไม่เข้าให้ เหลืออีก5หมุนนะครับ แจ๋วเลยครับ โอ้โหดูคูณ39อ่ะท่านผู้ชม คือเข้านิดเข้าหน่อยยังไงก็โอ้โห มาแล้วลูกจ๋าเรียบร้อย นี่แหละครับผมเกมใหม่ PG นะครับ SongkranSplash นะฮะ เทศกาลสงกรานต์ใกล้เข้ามาแล้วก็จัดหนักจัดเต็มกันหน่อย โอเคเลย ยังไงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับเฮียแบนนะฮะสล็อตแตกหนักนะฮะ อยู่กับผมนะครับเต็มเป๋าแน่นอน แจ๋วเลยแจ๋วเลย โอ้โหดูครับเกมใหม่ PG นะ มาแรงจริงๆครับ SongkranSplash นะฮะเข้าเทศกาลสงกรานต์พอดีเป๊ะเลย สวยงามครับโอ้โห scatter มาหนึ่งตัว อุ้ยโอ้โหนึกว่าจะมาฟรีนี่ฟรี โอ้โห หมุนแค่2หมุนแรกนะเข้า scatter ให้ผมแล้วนะเกมใหม่ PG นะครับโอ้โหถือว่าโอเคเลยนะ วันนี้นะไม่ขี้เหร่เลย เอายาวไปเลย ผมตั้งไว้30หมุน เอ้ามาอีกเหรอ จัดดีรอแล้วหยุดโอเค เฮ้ย เขาแจกจริงอ่ะ ได้อ่ะได้อ่ะผมบอกเลยว่าได้อ่ะแจ๋วเลย ไปลุย3ตัว12หมุน free spin เลยนะ อุ้ยโอ้โหตกใจนึกว่า scatter เข้า โอ้ยดู อ๋อการคูณเขาจะคูณเพิ่มขึ้นไปแต่ละครั้งที่เขาแตกนะ โอ้ดู ผมกำลังศึกษาอยู่เพราะว่าเกมนี้ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะแต่เขาเข้าหนักดีจริงๆเลย คูณ9แล้วอ่ะโอ้โหแจ๋วแจ๋ว โอ้อันนี้น่าจะเป็นคูณเท่าไหร่เนี่ย11หรือเปล่า5 5 5 11มั้งนี่ผมว่านะ อ้าวเงียบเลย พอแซวเข้าดีหน่อยเขาให้แค่นี้เหรอเนี่ย
ต้องอย่างนั้น
ต้องอย่างนั้น ไปลุยต่อครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมนะครับเฮียแบนนะฮะสล็อตแตกหนักนะฮะชื่อนี้การันตีแน่นอนนะครับผมเต็มเป๋า บอกได้เลย โอเค นึกว่าจะเข้าให้ แล้วยังมีช่องทางติดตามผมได้นะครับช่วงเย็นๆ5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ สล็อตชูการ์ลูนนะฮะช่องนี้จะมีการไลฟ์สดสล็อตทุกวันนะฮะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยไลฟ์ครับเพราะว่าเจ็บคอครับ ไม่ค่อยสบายครับ แต่รอหายดีเมื่อไหร่ตามมาได้แน่นอนครับทุกวัน5 โมงเย็นนะครับอยากรู้เกมไหนได้ไม่ได้ยังไงถามได้เลยนะครับเข้ามาคอมเมนต์ได้เลย แจ๋ว ไปครับเฮ้ยมาอีกแล้ว มาไหมมาไหมตัวเดียว โอ้ยถ้าเข้า3รอบติดนี่รู้เรื่องเลยนะผมบอกเลย ลุ้นต่อครับได้ลุ้นต่อยูนิคอร์นมาไหมแถวแรก ยูนิคอร์นมาเลยครับห่วงยางยูนิคอร์นมาก่อนเลยโอ้โหเอ็ดมาซะงั้นโอ้โห สวย ทิ้งเรียบร้อย แจ๋ว แหม่มมาตัวแรกเลย อ้าวได้แจ็คก็ยังดีขอแหม่มมาตัวแรกตัวเดียวครับแหม่มเอแถว3โอ้โห แต่ภาพเกมเขาทำสวยมากเลยนะเกมนี้นะผมรีบมานั่งสังเกตดูนะถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่นะครับเกมใหม่ค่าย PG นะฮะ SongkranSplash นะฮะ อยากเล่นอยากสนุกเหมือนผมนะครับเข้าไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะฮะผมปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะอยู่กับเฮียแบนนะเต็มเป๋าแน่นอน นี่ครับ โอ้โหเต็มคาราเบล แจ๋ว นี่นะครับเกมใหม่ PG เขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะผมบอกได้เลย เต็มกราฟแน่นอน เต็มๆนี้ครับเหลือ10หมุนสุดท้ายครับ ลุยหน่อยลุยหน่อยขอหน่อยขอหน่อย เต็มกราฟทีโอ้โห ตัวแพงสุดเขาน่าจะเป็นตัวผู้หญิงหรือผู้ชายนี่แหละนะที่เหลือก็ลองมาหมดเลยนะ อุ้ยตกใจนึกว่า scatter เข้า ได้อยู่ครับขอ10ขอแหม่มมาสวย อุ้ย ถ้าเป็นแว่นตาแถว3หรือขันแถวแรกจะสวยวันนี้นั่นแหละยูนิคอร์นมาแล้วโอ้โห เรียบร้อยขอเขาว่าให้มาดิ จัดไปดีครับชุดใหญ่ไฟกระพริบสวย อุ้ยเหลือ6หมุนนะเนี่ย โอ้แตกอย่างต่อเนื่องครับสวยงามคูณ22โอ้โหรักตายเลยเกมใหม่ PG เกมนี้
เย้ สุดยอด
น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมลูกรักของเฮียนะคูณหนักจัดเต็มขนาดนี้นะบอกได้เลยว่าสุดยอด
เจ๋งมาก
เจ๋งมากๆเลย โอ้โห แจ๋วครับ เป็นเกมแรกที่เฮียเล่นแล้วดูแล้วว่าคูณหนักจริงๆนะเวลาเขาเข้าเนี่ย โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียด้วยนะเฮียแบนสล็อตแตกหนักนะฮะ โอ้ชื่อนี้การันตีแน่นอนครับผมเต็มเป๋า อีก3หมุน โอ้โหเงียบแล้วเงียบแล้ว ไม่เป็นไรครับเราอยู่ในโหมดกำไรนะอย่าไปซีเรียสมัน โอ้ยโอเคเลยอย่างนี้ อีก1หมุนครับ โอเคยังไงวันนี้เฮียขอจบคลิปวันนี้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียด้วยนะเฮียแบนสล็อตแตกหนักเฮียแบน GMZ V3 GMZ168V1 นะฮะและอีกช่องทางหนึ่ง สล็อตชูการ์ลูนนะฮะเจอกันทุกวันช่วง5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับรอเสียงเฮียหายดีๆนะ มาเจอทุกวันแน่นอนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ยังไงจบคลิปวันเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ